สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับชนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะชนก็จะมาสอนการใช้งานจักรนะคะของรุ่น เอ็น วี หนึ่งแปดศูนย์ ดี นะคะ ก็คือรุ่น Mickey Mouse ของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งจะบอกเลยค่ะว่ารุ่นนี้เป็นจักรอะค่ะที่ครบอยู่ในตัวเดียวเลย ไม่ว่าจะเป็นงานปักหรือว่างานเย็บค่ะ ซึ่งจะบอกเลยว่าสาวกงาน ดี ไอ วาย นะคะ หรือว่าแม่บ้านหรือว่าคนที่มองหาอาชีพเสริมนะคะ ไม่ควรพลาดจากรุ่นนี้เลยค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเนี่ยชนก็จะมาสอนนะคะว่าปุ่มต่างๆที่อยู่บนตัวจักรเนี่ยมีอะไรกันบ้างค่ะ ปุ่มแรกของเรานะคะก็จะเป็นปุ่มปรับความตึงด้ายบนค่ะ ตำแหน่งกรอกระสวย ปุ่ม Start Stop ปุ่มย้ำเดินหน้าถอยหลัง ปุ่มปักเข็มขึ้นลงอัตโนมัติ ปุ่มกรรไกรตัดหางด้ายอัตโนมัติค่ะ แล้วก็ปุ่มถัดมานะคะก็จะเป็นตัวสไลด์ความช้าเร็ว แล้วก็จะเป็นส่วนของหน้าจอจักรค่ะ แล้วก็จะเป็นหมวดของปุ่มต่างๆบนตัวเครื่อง แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะคะก็จะเป็นส่วนของตัวฐานจักรค่ะส่วนของด้านหลังตัวจักรนะคะก็จะประกอบด้วยตัวแกนวางหลอดด้ายแนวนอนนะคะ แล้วก็จะมีตัวก้านยกตีนผีขึ้นลง แล้วก็จะมีตัวปรับลดฟันจักรอยู่ด้านหลังตรงนี้ค่ะ ส่วนด้านข้างของหัวจักรนะคะ ก็จะประกอบด้วยตัวใบมีดตัดหางด้าย แล้วก็จะมีตัวสนเข็มอัตโนมัติค่ะ ด้านข้างตัวจักรก็จะประกอบด้วยวงล้อจักร ตัวช่องเสียบ ยู เอส บี ค่ะ ช่องระบายอากาศ ตัวเสียบเท้าเหยียบค่ะ สวิตช์เปิดปิดไฟค่ะ แล้วก็ตัวเสียบปลั๊กของตัวจักรค่ะ ปุ่มกดบนตัวเครื่องบริเวณนี้นะคะ ก็จะประกอบด้วยปุ่มย้อนกลับ ปุ่มหยุดการทำงานของตัวเครื่องเพื่อเปลี่ยนตีนผีหรือเปลี่ยนเข็ม ปุ่มเลื่อนตำแหน่งลูกศรซ้ายขวา ปุ่มเลือกปรับลายเย็บ ปุ่มเลือกปรับลายปัก ปุ่มตั้งค่าการทำงานของตัวจักร ปุ่มสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นปุ่มคู่มือการใช้งานจักรค่ะเห็นไหมคะว่าปุ่มต่างๆบนตัวจักรอะค่ะถึงจะมีหลายปุ่มนะคะ แต่ว่าการทำงานของแต่ละปุ่มเนี่ยจะบอกว่ามีประโยชน์มากๆเลยค่ะ